ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสาม เมษายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจนนี่คอสนะ เป้าหมายสำรองลีโอแนะหนึ่งแข้งให้แมนยูหากวืดฮาแลนด์และก็แฮร์รี่เคน โดยทางบริโอเฟอร์นันด์อดีตยอดปราการหลังของทางแมนยูระบุนะครับผมว่าปีศาจแดงควรจะกาหัวโดมินิกคาเวิร์ตเลวินเป้าหมายสำรองเผื่อว่าจะพลาดฮาแลนด์เออร์ลิงบาวฮาแลนด์นะฮะกับทางแฮร์รี่เคนโดยบอกว่าตอนนี้ดาวเตะเอฟเวอร์ตันเป็นคนที่จบสกอร์ได้เฉียบขาดเป็นอย่างมากมาย โดยทางบริโอเฟอร์นันด์ตำนานกองหลังของทางแมนยูยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษ กล่าวมาว่าปีศาจแดงน่าจะลองคว้าตัวโดมินิกคาเวิร์ตเลวินกองหน้าเอฟเวอร์ตันมาร่วมทัพในกรณีที่ไม่สามารถดึงเออร์ลิงบาวฮาแลนด์หรือแฮร์รี่เคนมาเสริมแกร่งได้ หลายคนมองว่าแมนยูนั้นจะเป็นต้องเสริมแกร่งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหลังจบในฤดูกาลนี้เนื่องจากทั้งมาคัสแรชฟอร์ดเมสันกรีนวูดและก็อองโทนี่มาร์ซิยาลยังไม่ใช่พวกที่จบสกอร์ได้เฉียบคมมากมายสักเท่าไหร่นักขณะที่กองหลังตัวเป้าอย่างเอสันคาวานี่ก็อายุมากมายแล้วและก็ไม่ชัวร์มาว่าจะอยู่กับทีมต่อไปได้หรือไม่ซึ่งเคนกับฮาแลนด์คือสองคนที่มีข่าวของทีมทางกุนซือนักอมมากที่สุดณเวลานี้ โดยเฟอร์นันด์ได้เผยมาว่าฟังนะโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนั้นเป็นนักเตะที่ผมชอบเป็นอย่างมากมายในฤดูกาลนี้ผมมีโอกาสได้ดูเกมของเอฟเวอร์ตันบ่อยแล้วและพวกเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้บรรดากองหลังต้องเสียขวัญเขาไม่ใช่คนที่คุณอยากจะเผชิญหน้าแบบทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนเขาเป็นคนที่เล่นแบบดุดันที่สุดแล้ว โดยก่อนหน้านี้ผมได้คุยกับทางคาโรอาเชรติผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันแล้วเขาเคยพูดถึงเฟริโปอิซากิและก็บอกว่าคนคนนั้นเป็นนักเตะที่ไม่จำเป็นต้องมีโอกาสมากมายอะไรเลยแต่ก็ยังสามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำแถมมักจะยิงแถวกรอบหกหลาได้อีกด้วยนะฮะโดยในฤดูกาลนี้ผมได้ดูฟอร์มของคาเวิร์ตเลวินซึ่งผมก็มองว่าเขานั้นรับฟังคำสั่งสอนแบบนั้นหมายถึงเรื่องที่อันเชลติชมเรื่องความคมของอิซากิด้วยดีเขารับฟังแล้วก็นำไปใช้เห็นได้ชัดเจนว่าเขาเป็นนักเรียนที่ดีเป็นอย่างมากมายและเริ่มทำอย่างนั้นกับเกมการเล่นของตนเองได้แล้ว เราได้เห็นกันแล้วว่าเขานั้นทำประตูได้ไม่กอบเป็นกำและก็ยิงกรอบแถวหกหลาได้ดีแม้ว่าจะเป็นประตูที่ไม่ค่อยสวยงามมากมายอะไรนัก แต่สุดท้ายก็ได้รับรางวัลเป็นการถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษผมคิดว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมสำหรับทางแมนยูผมคิดว่าเขาขาดกองหน้าประเภทจอมจบสกอร์ที่ดีนิดหน่อยนะแต่ผมคิดว่าเขาจะมีผลกระทบกับทีมในด้านนั้นได้เป็นอย่างมากมายเขาจะทำประตูจากทางโอกาสที่สร้างโดยเฟอร์นันเดส ป็อกบา แรชฟอร์ด กรีนวูดได้มั่นคงต้องรอดูกันว่านารุโอเล่นั้นจะมองว่าการซื้อนักเตะสไตล์เขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่รวมถึงเรื่องที่ว่ามีโอกาสได้นักเตะอย่างฮาแลนด์หรือเคนหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหนึ่งในสองคนนั้นถูกประกาศขายแล้วแล้วก็พวกเขาจะเป็นเป้าหมายแรกๆเลยนะตราบใดที่ค่าตัวมันไม่สูงจนเกินไปและอยู่ในข่ายที่สามารถย้ายทีมได้นะ นะผมเป็นว่างานนี้พูดยาวกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะในสไตล์ของริโอเฟอร์นานแต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เออเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กับทางแฮร์รี่เคนนี้ก็ไปที่คาเวิร์ดเลวินดีกว่าไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ พิจารณาผลงานเจ็ดกองหน้านับตั้งแต่ทางโซชาเข้ามาคุมแมนยู โดยทางนารุอมโอเล่กนชชาผู้จัดการทีมแมนยูมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทางเจ็ดกองหน้านับตั้งแต่ที่ได้รับการแต่งตั้งให้กุมบังเฉียนปีศาจแดงแล้วโดยหัวหอกเหล่านี้ทำผลงานได้ดีแตกต่างกันไปโดยบางรายก็ยังคงได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องบางรายก็ยังคงต้องโบกมือลาทีมออกไป สำหรับกองหน้าของทางแมนยูนั้นบางคนที่ย้ายมาอยู่กับทางทีมของยุคโชเซ่มูรินโญ่ครองอำนาจแต่อย่างนั้นเมื่อทางนารุอมเข้ามาสวมบทบาทแทนเจ้าตัวก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะแนวรุกเพื่อให้เหมาะสมกับแผนการล่างานของเขา ซึ่งปัจจุบันผีแดงมีกองหน้าอยู่หลายคนแต่ที่เป็นเป้าแท้ก็มีแค่อิสันคาวานี่ฉะนั้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ทีมข่าวลือหนาหูอยากจะได้ตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กับทางแฮร์รี่เคนเข้ามาเสริมทัพเพราะทั้งสองคนนี้ถือเป็นกองหน้าขนาดแท้ของจริงเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นมีใครกันบ้างตั้งแต่ที่นฤอมนั้นเข้ามากลุ่มบังเฉียนเริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันโรเมลูลูกาโก โรเมลูนี้ทำผลงานอย่างร้อนแรงด้วยการซัดไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูในเกมลีกในฤดูกาลนี้ส่งผลให้งูใหญ่อินเตอร์มิลานยึดตำแหน่งจ่าฝูงเกาโชสลาตรีได้อย่างเหนียวแน่นและรั้งอันดับดาวซัลโวตามหลังคริสเตียโนโรนัลโดแค่ สี่ ประตูเท่านั้น โดยฟอร์มของดาวยิงชาวเบลเยียมรายนี้สุดระเบิดเถิดเทิงจริงๆ กับการเล่นให้กับเจ้าทีมแห่งถิ่นจูเซเป้เมลซาโดยรวมแล้วเขาตะบันไปถึง หกสิบเอ็ด ประตูจากการลงสนามทั้งหมด แปดสิบแปด เกมให้กับทัพเนรัสซูรี่นับตั้งแต่โดนโซชาขายทิ้งออกจากแมนยูเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งความจริงแล้วตอนที่ลูกากูสวมชุดเรดเดวิลนั้นเขาไม่ใช่กองหน้าตัวเลือกแรกของทางนักลูกอมเลยหลังตั้งแต่ที่ได้รับการแต่งตั้งให้กรมเมืองเฉียนสโมสรถาวรโดยนักเตะคนนี้ยิงได้แค่ สิบสอง ประตูในศึกฟุตบอลอังกฤษในฤดูกาลดังกล่าวฉะนั้นการย้ายทีมจึงเป็นเรื่องที่เหมาะสมลงตัวสำหรับทั้งสองฝ่ายนะโดยนายใหญ่เบบี้เฟสยอมรับมาว่าผีแดงจะเป็นต้องหาหน้าเป้าที่แท้จริงมาร่วมทีมให้จงได้หากต้องการจะประสบความสำเร็จ เพราะแนวรุกที่มีอยู่ในปัจจุบันยังไม่สามารถเติมเต็มจุดนี้ได้ เจ้าหมาคนที่สองก็จะเป็นอเล็กซิส ซานเชส โดยชายเล็กแห่งบ้านทรายทองคนนี้คงทำให้เหล่าสาวกเรดอาร์มี่เบะปากรับไม่ได้เลยนะฮะเพราะนี่คือหนึ่งในสัญญาณการเซ็นที่ห่วยแตกที่สุดของแมนยูแถมยังสร้างความบันเทิงกับทีมอื่นได้ล้อเลียนกันอีกต่างหากเมื่อนักเตะเปิดตัวอย่างเท่ด้วยการเล่นเปียโน หลังจากที่หัวหอกชาวชิลีโชว์ฟอร์มได้อย่างเลิศเลอนะฮะ perfect กับคานอาร์เซนอลทำให้ทางโชเซ่มูรินโญ่ซึ่งกุมมาเหยียนตอนนั้นต้องรีบพยายามดึงตัวเขามาเสริมทัพด้วยการนำเฮนริกมคิตยานไปแลกตัวเมื่อช่วงปี สองพันสิบแปด ซึ่งในเวลานั้นซานเชสได้รับค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลว่ากันว่าประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทต่อปี แต่ผลงานสวนทางกับเม็ดเงินที่ได้รับโดยทำได้แค่ ห้า ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบห้า เกม ก็จะโดนจับลอยแพไปให้กับทางอินเตอร์มิลานมาใช้งานแบบยืมตัว ครั้งแรกเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า และก็ย้ายแบบฟรีเอเจนต์ในปีถัดมา อองโตนี่มาซิยาน มาซิยานคนนี้ต้องโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นักในฤดูกาลนี้ แถมนักเตะยังต้องเจอกับการแข่งขันในการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง ยิ่งทำให้เจ้าตัวนั้นต้องเจอกับปัญหาความเครียดนะฮะจนส่งผลต่อผลงานที่นับวันมีแต่สารวันเตี้ยลง ในช่วงที่ดาวเตะเลือดเฟรนช์ฟอร์มร้อนแรงของเขาเนี่ยได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลแมนยูอย่างต่อเนื่อง และแน่นอนว่าเหล่าสาวกเรดอาร์มี่นั้นอยากจะเห็นมักซิยานคนนี้พัฒนาฝีเท้าให้มากยิ่งขึ้นนับตั้งแต่ที่ย้ายจากทางโมนาโกมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อช่วงต้นซีซั่นปี สองพันสิบห้า สำหรับซีซั่นที่ผ่านมาน้องหมากคนนี้สร้างผลงานดีมีคุณภาพในเกมเล็กสุดของเมืองผู้ดี เมื่อเขาจัดการตะบันตะข่ายคู่แข่งไปถึง สิบเจ็ด ประตูในลีก และก็ส่งผลให้ยอดทีมแห่งโปรโตคอลแห่งความฝัน จบซีซั่นในอันดับที่ สาม คว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นมาคัส แรชฟอร์ด โดยเจ้าหนูแรดคือดาวซันโวประจำทีมในฤดูกาลนี้ เขาพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาจนกลายเป็นตัวหลักของสโมสร และแน่นอนว่านี่คือนักเตะที่ทางโซชานั้นต้องเลือกลงเล่นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ หากเขาไม่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน หัวหอกทีมชาติอังกฤษรายนี้รักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในการยิงประตูทุกๆซีซั่นที่เล่นให้กับทางปีศาจแดง นับตั้งแต่ที่ซัดไปสองตุงกับการเปิดสนามที่ชุดใหญ่ในแมตช์ที่ปะทะกับทางมิดเทิลแลนด์เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบหก นั่นเอง นายใหญ่ชาวนอร์เวย์คนนี้เข้ามาสืบทอดตำแหน่งของทางมูรินโญ่ และก็ยืนการที่จะจับนักเตะไปเล่นเป็นแนวรุกทางด้านกว้างมากกว่าที่จะให้เป็นหน้าเป้า และนั่นทำให้ดาวยิงวัยสามปีรายนี้ระเบิดเถิดเทิงศักยภาพชั้นยอดออกมา จากการทำหน้าที่เป็นกองหน้าริมเส้นฝั่งซ้าย ต่อมาคนต่อมาก็จะเป็นเมสันกรีนวูด โดยเจ้าหนูกรีนวูดคนนี้ยังขาดการเล่นที่คงเส้นคงวาไปบ้างในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ซีซั่นที่ผ่านมาเขาเปิดตัวได้อย่างหวือหวาด้วยการส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายได้ถึง สิบแปด ประตู จากการเล่นทุกรายการให้กับทางแมนยู โดยไม้เขียวคนนี้มีเครื่องหมายทางการค้าคือความเร็ว และยิงได้ทั้งสองเท้า โดยโซชาให้โอกาสนักเตะได้ก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ เมื่อต้นซีซั่นที่ผ่านมา หลังจากที่สโมสรประสบปัญหาการขาดแคลนการยิงประตู หลังจากที่ทางลูกากูย้ายออกไป ด้วยวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปี แถมยังโดนดรอปไปบ้างในซีซั่นนี้ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรต้องน่ากังวลสักเท่าไหร่นัก เพราะเขายังคงแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจบสกอร์ที่เด็ดขาด อย่างในเกมล่าสุดที่ซัดประตูตอกฝาโลงแมตช์ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ โดยกรีนวูดแสดงเห็นแล้วว่าเขานั้นสามารถรับมือกับหน้าเป้าได้ หรือจะขยับไปเล่นเป็นแนวรุกทางฝั่งริมเส้นได้ก็ดี และคนซ้ายก็จะเป็นอิสันคาวานี่ คาวานี่นี้ซัดประตูให้กับทางแมนยูไปแล้วถึง แปด ลูกในฤดูกาลนี้ แม้ว่าในช่วงแรกที่ย้ายมาอยู่กับทีมแบบฟรีเอเจนต์เมื่อช่วงเดือนตุลาคม เขาจะมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิต และการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องก็ตามที แต่เชื่อหรือไม่ว่าเอลมอทาดอร์คนนี้เป็นดาวซันโวสูงสุดอันดับ สาม ของทีมในซีซั่นนี้ แม้ว่าจำนวนเกมที่ลงเล่นจะไม่ค่อยมากมายอะไรนัก โดยศักยภาพและก็ประสบการณ์ของคาวานี่นั้น มีส่วนสำคัญต่อเกมรุกของทางแมนยูเป็นอย่างมากมาย มากซะจนทำให้ทีมก้าวขึ้นมารั้งอันดับที่สอง ในซีซั่นนี้ณปัจจุบันนี้กันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นการพูดถึงหัวหอกของทางแมนยูในยุคของทางนารุอมนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลือหึงแมนยูเจรจาเทคโอเวอร์ทีมออสเตรเลีย โดยงานนี้ทางซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์ สื่อของออสเตรเลียระบุแมนยูกำลังคุยเพื่อจะเทคโอเวอร์เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ทีมในออสเตรเลีย โดยพวกเขามีแผนจะย้ายถิ่นที่ตั้งของทีมกันด้วย โดยกันนี้แมนยูสโมสรดังในศึกฟุตบอลอังกฤษกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการเจรจาเพื่อจะซื้อสิทธิ์การเป็นเจ้าของเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ สโมสรในศึกเอลีกออสเตรเลีย ตามการรายงานจากทางซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์สื่อท้องถิ่นในแดนจิงโจ้ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวนั้นเสริมได้ว่าแมนยูมีแผนจะย้ายถิ่นที่ตั้งของทีมจากในย่านเซ็นทรัลโคสต์ไปอยู่ที่นครซิดนีย์หากสามารถเข้าเทคโอเวอร์ทีมนี้ได้สำเร็จ เนื่องจากนครซิดนีย์นั้นเป็นเมืองที่ดังกว่า และก็น่าจะส่งผลดีกับทางสโมสรมากกว่า โดยปัจจุบันมาริเนอร์กำลังเจอกับปัญหาด้านการเงินอย่างหนักพอดี ซึ่งตอนนี้แมนยูก็ถึงขั้นได้เจรจากับทางไมค์ชาเวิร์ฟเจ้าของทีมมาริเนอร์กันอีกด้วย ทางนี้ซิดนีย์มอร์นิ่งเฮรัลด์บอกว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องจำนวนเงินในการเทคโอเวอร์แต่อย่างใด แต่เชื่อเลยว่ามันไม่น่าจะสูงมากจนเกินไป เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์เงินของแมนยู โดยว่ากันว่าหลายฝ่ายก็สนับสนุนการพยายามซื้อของทีมปีศาจแดง เพราะหวังว่ามันจะช่วยทำให้ลีกนั้นได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น และก็ส่งผลให้มีเงินไหลเข้ามาในลีกมากกว่าเดิม สำหรับทางมาริเนอร์นั้นเคยจบฤดูกาลด้วยการเป็นอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนสองครั้ง แต่พวกเขาได้แชมป์ในรอบเพลย์ออฟจริงๆ เพียงแค่หนเดียว นั่นคือในฤดูกาล สองพันสิบสอง โดยถ้าหากแมนยูเข้าเทคโอเวอร์ทีมได้สำเร็จ มาริเนอร์ก็จะสามารถมีสถานะเป็นทีมลูกของพวกเขาที่เปิดโอกาสให้แมนยูนั้นส่งนักเตะของทีมมาเล่นแบบยืมตัวกับที่นี่ได้ รวมถึงทำให้ทีมดังของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดดึงแข้งดาวรุ่งฝีเท้าจากออสเตรเลียเข้าไปปลุกปั้นได้แบบง่ายๆด้วยอีกต่างหากครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ